ลองกันไหม
สิบบน หลักสิบบนตัว เอาหลักสิบบนเหรอ
เดินดีนะต่ายซื้อมานะ เลขซื้อแต่เลยเป็นโรคจิตชอบซื้อเลข
กี่ตัวคะกี่ตัวคะ
สองตัวเองค่ะ
อืมค่ะค่ะเราได้
เดินดีมากเราลองหลักสิบ จ้แดงขึ้นจอเลยว่าสาวเลขสาวลับแลหลักสิบบนเนี้ย
สิบบนนะ
จากสิบบน
โอเคสิบบนตัวไหนคะ
จากหลักสิบบนสองตัว
ค่ะ
เดินดีมากต่ายซื้อมาเมื่อกี้นี้
เนี่ย
ต่ายเป็นโรคชอบซื้อเลขซื้อมันเข้าดี
ค่ะ ตัวไหนคะ
งวดวันที่1 ธันวานะคะก็จะมี8กับ9ค่ะ
ค่ะ 8กับ 9
มาตัวหนึ่งจ้ะ
หลักสิบบน
ใช่ค่ะหลักสิบบนค่ะเดินดีนะคะหลักสิบบนงวดนี้ค่ะ
อืม อ
อันืนี้เป็นเลขที่เป็นหวยซองที่สาวลับแลซื้อมาค่ะ
ม
แล้วเดี๋ยวจะฟันธงให้โค้งสุดท้ายประมาณวันที่28 ว่าตกลงจะเป็น8หรือ9เลขสองตัวจะมาบนนะคะ8หรือ9เนี่ยค่ะหลักสิบบนมาตัวหนึ่งค่ะ
จะมี อืม สิบบนมาตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นหวยซองซื้อมาเดินดีมากค่ะ
ล่างล่ะคะมีไหมล่าง
ค่ะ
ล่างมีไหมคะ
ล่างเหรอคะฟัน7ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ ล่างเจ็ดตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ล่างเจ็ดตัวเดียว ค่ะ
73 74 76ค่ะ
73 74 76
ค่ะ
สามตัวนะคะ
จ้ะอันนี้คือ
ตัวหลักสิบ
เลขล่างนะคะ
หลักสิบนี้
จ้ะ
หลักสิบนี้หลักสิบบนนี้จับคู่ได้ไหม
ถ้า หลั กสิบ8กับ9ค่ะมาตัวนึง
หาตัวใส่เอา
หลักสิบบนจ้ะ
อืม รับรองไม่ไปหน่วยนะ
ไม่ไปค่ะ10บนเลยค่ะ10บนเลยอันนี้สูตร 10บนเลยค่ะเป็นหวยซองที่แอดซื้อมาค่ะ
เหรอ ถ้าเราได้ สามมาเราก็93
จ้ะเอาใส่ใครมีหลักหน่วยแม่นๆก็ใส่เลยค่ะ
อย่างนั้นเหรอ อ๋อ บังเอิญเราได้หลักหน่วยมานี่แหละบังเอิญเราได้หลักหน่วยมาเก้าอย่างนี้จะทำยังไง
แล้วก็พอดี จ้ะ ก็99
<laughs> โอ
อ้าว้ จริงอันนี้เป็นเลขหลักสิบบนจ้ะเดินดีจ้ะเป็นเลขที่ซื้อมาจ้ะเป็นหวยซองซื้อมาตลอดจ้ะ
อืม 74ตัวเดียวของปู่40มั้งเนาะ
จ้ะก็เดี๋ยวไว้วันที่28เดี๋ยวจะฟันธง2เม็ดให้ค่ะบน
อ๋อ อ๋อ
3ตัวด้วยจ้ะ ส่วนตอนนี้ก็คือสาวลับแลก็มี
วันที่ 28ใช่ไหมคะ
ของดีๆจะมานำเสนอค่ะ
วันที่28ใช่ไหมคะ
ค่ะวันที่ 28ค่ะ
จะมาให้สองตัวบน
จาก2ตัวบน 3ตัวบนจาก
ค่ะค่ะค่ะ
ฟันธงโชว์อีกทีหนึ่งเพราะว่า
อืม
ต้องรอให้เขาทำเพราะเป็นหวยซื้อไงคะเป็นหวยซองซื้อ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้ก็คือ แอดสาวลับแลจะมีของดีๆมานำเสนอก็คือเป็นแคลเซียมนะคะสำหรับผู้ที่ปวดกระดูกปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอว
อืม อ๋อโรคเกาต์นี่
ปวดตามข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทานดีมาก
โรคเกาต์ก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะคนที่ปวดแข้งปวดขาปวดเท้าอะไรเงี้ยจ้ะ
แพงไหมคะ แพงไหมคะราคาเท่าไหร่
ราคาไม่แพงค่ะขวดละ390ค่ะแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับ
อ๋อ
FC สาวลับแลนะคะ
โอ้พอซื้อเนาะ
ก็คือ3ขวด จ้ะ
อ๋อพอซื้อพอซื้อมันมีตัวยาอะไรบ้างเดี๋ยว
จ้ะ
จ้แดงซื้อ มาให้ญาติอย่าง
ตัวยาเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็จะมีแคลเซียมมีวิตามินต่างๆเนี่ยค่ะผสมอยู่ในขวดเดียวจ้ะ
มีคอลลาเจนด้วยเหรอ
กินแล้วมันจะหายปวด
มีคอลลาเจนมีอาหารเสริมด้วยเหรอ
จ้ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อ
ทานดีมากจริงๆ
เสียดาย เสียดาย จ้แดงกินยาอาหารเสริมไม่ได้กินยาวาฟารินอยู่แต่เดี๋ยวอุดหนุนซื้อให้ ญาติญาติกินญาติญาติเขาเป็นเกาต์กันนะ จะหายไหมเนี่ยจะหายไหม
อ๋อได้เลยได้เลยค่ะใช่ใช่
จะหายไหม
หายหายแต่ต้องตั้งใจกินนะคะไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วไม่กินหมายถึงว่าขวดแรกก็ต้องกินเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดถ้าปวดหนักๆก็ต้องอัดเช้าเย็นเช้าเย็น2 เม็ดอะค่ะ
ขวดหนึ่งมีกี่เม็ดคะขวดหนึ่งมีกี่เม็ด
ใช่ดีมาก จ้ะ ขวดยังมี60 เม็ดจ้ะ
กินได้1 เดือน
ใช่ค่ะใช่เดือนแรกต้องอัดยิ่งคนที่ปวดหนักๆนี่ต้องอัดหนักนิดนึงอะค่ะแล้วส่วนคนที่พอทานไปแล้วอาการเริ่มดีขึ้นก็ทานแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ด
โอ้ ขอแต่เกาหายเถอะ
มันบำรุงเล็บ
ขอแต่เกาหายเถอะเนาะ
จ้ะ
ขอแต่โรคเกาหายเนาะคนเป็นเกาน่าสงสารเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยจะซื้อ
คนเป็นเกาต์เวลาปวดจะปวดหนักมากเดินแทบไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่โอ้ยเดี๋ยวจะซื้อมาบริจาคดีกว่า
อืม จ้ะ อ๋อได้ได้ค่ะจ้แดง
<laughs> เดี๋ยวจะซื้อมาให้ญาติดีกว่า
เออใช่ใช่ค่ะซื้อให้ญาติให้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยให้คนที่เขาแบบ
นะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเบอร์โทรเบอร์ไหนคะ
ปวดแข้งปวดขา
เบอร์โทรเบอร์ไหนคะเบอร์โทรเบอร์ไหน
ค่ะ 0942361464ค่ะ
ช้าๆค่ะ094ค่ะ
094236ค่ะ
236ค่ะ
1464ค่ะ
1464สาวลับแลหรือว่าอะไร
ค่ะ สาวลับแลค่ะ
ฮะ เอาไม่เอาชื่อจริงเนี่ยถ้าจะมีความเชื่อถือไหมเนี่ยจะมีความเชื่อถือไหม
อ๋อ
ชื่อจริง
ก็เดี๋ยวยังไงโทรมาค่ะเดี๋ยวบอกให้ค่ะ
โอ้ยเขาก็ถามเถอะ
เพราะว่าสาวลับแลคือสมาชิกจะรู้จักเยอะกว่า
เอาชื่อเล่นดีกว่า
เพราะว่าเลขแม่นเลขแม่น
นะ เหรอไปลงช่องไหนไปลงไอเพจไหนไปลงหนังสือไหน สาวลับแล
ก็มีช่องละอองชาแนลมีช่องพระหัตถ์ช่องคนกับช้างช่อง
อืม
โจ้สุรินทร์ทีวี
อืม
จ้ะ
ให้แม่นเหรอให้แม่นเหรอเจ๊แดงยังไม่ติดตามเลย
แม่นค่ะแม่นค่ะ
แม่นเลข
สามตัวผิดหลักร้อยมาสองสามงวดแล้วนะคะผิดได้แค่หลักร้อยตัวเดียวจ้ะ
นะคะ โค้งสุดท้ายหรือว่าให้อย่างนี้เลย
ก็จริงๆอันนั้นจะเป็นหวยคำนวณของต่ายเองจ้ะ
ส่วนมากจะเป็น
ถ้าหวยคำนวณนะจ้ะ
บนหรือล่างคะส่วนมากใช่ไหมเป็น
แต่อันนี้ จ้ะแต่อันนี้ถ้าลงช่องให้เจ๊แดงนี่คือจะเป็นหวยซองหวยซื้อมาค่ะหวยซื้อหวยซื้อ
อ๋อนี่นะนี่นะ73 74 76ล่างนี่นะ
จ้ะ
แล้วก็89
ไม่ล่างคือล่างคือฟัน7เม็ดเดียวแล้วก็73วันที่28
อืม รอโค้งสุดท้ายจะมาอีกใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ
อันนี้คือหลักสิบบน8กับ 9
อุดหนุนแคลเซียมกันได้นะคะแก้ปวดเข่า
เหรอ
จ้ะ
7นี่ฟันที่7ล่างตัวเดียว73 74
ค่ะ จ้ะ
อ้าวบอกท่านผู้ชมเลยนะเนี่ยเดือนสกาวจุดธูปไปปู่อยู่ที่บ้านได้473ค่ะแล้วก็สองตัว
เหรอคะ
อุ้ยไม่ใช่เขาเลขธูป อุ้ย เลขเขาเขียนให้ค่ะ เลขปู่เขียนให้เลขปู่เขียนให้เป็นหยัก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 เหมือนที่งวด38เขียนให้นะงวดที่ออก38 เนี่ยถูกทั้งคุ้มคนที่มา10กว่าคนถูกด้วยกันหมดเลย
เลขอะไร อืม อืม อ๋อ
งวดนี้ท่านเขียน473ให้เป็นตัวพญานาคเลยงั้ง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 
เหรอคะ
เอ้ไหว้ปู่
อ๋อเหรอคะ473โอ้โห
ใช่แล้วก็สองตัว42
อืม
เราหาซื้อกันไว้หมดแล้วบอก FC ด้วยนะนี่นะ
ค่ะ
บอก FC ด้วย
งั้นของต่ายเอาเม็ดเอาสามตัวเม็ดเดียวที่ต่ายจุดธูปได้ไปก่อนได้ไหม
เดือนเดี๋ยวนะคะ
376จุดธูปได้376
376ใช่ไหมคะ
ค่ะจุดธูป
ของเดือนได้
ก็คือมันลงท้ายด้วย76นั่นแหละต่ายก็เลยชอบ 76แต่จุดธูปได้376ค่ะ
473 อืม นี่แหละปู่มา
จ้ะ
เอิ่นเข้าเดือนสกาวเขียนให้เมื่อเช้านี่บวงสรวงใหญ่ที่ใน
อ๋อ
บวงสรวงที่ ไหว้ปู่ที่ปู่ตาแล้วเราก็มาไหว้ปู่สุโธที่บ้านนะ เราก็ไหว้ใหญ่เหมือนกันนะทีนี้
อ๋อค่ะ
ไอเดือนเขียนให้น่ะเป็นตัวพญานาคหมดเลยนะยัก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 หมดเลยไม่รู้ท่านมาลงแป๊บเดียวท่านก็ไป
อืม อ๋อ ค่ะตรงกันเลยเลขเนาะโอ้โห 74
473กับ 42 ใช่ นะ
ดัง
เราไม่
3443ด้วยนะ
ไม่ชอบก็ซื้อเลขดับก็ซื้อนะ
ค่ะ
อัน
จริงๆต่ายก็มีเลขดับด้วยนะดับบนดับล่างอะค่ะเจ๊แดง
นี้เบอร์โทรสาวลับแลนะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อย
เบอร์โทรสาวลับแล
add ไลน์กันก็ได้ค่ะอันนี้ของจ้แดงขึ้นไลน์ป่ะคะเบอร์นี้
สาวลับแล ไม่รู้ก็จัดเก็บไว้หลายวันแล้วนะ จัดเก็บไว้หลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นเด้งขึ้นใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
อ้าวยังเลยค่ะเพราะต่ายยังไม่ได้เมนชื่อ จ้แดงเลยเพราะว่าป้าหักว่าอ้าวผมให้แม่โทรหาแล้วนี่แม่ยังไม่โทรหรอกยังเลยอย่างนี้
ไม่ จ้แดงเมมไว้แล้ว
แล้วเมื่อกี้ก็โทรไปหาน้องว่า
จ้แดงเมมไว้แล้วแต่ไม่เห็นขึ้นใช่ไหมไม่เห็นขึ้นไม่ขึ้น
อ้าวเหรอคะ
ถ้าขึ้นมันก็จะเตือนแล้วอันนี้หวยเดือนสกาวไอ้ปู่มาลงเมื่อเช้า
อ๋อค่ะ
473ใครมาดูคลิปนี้ก็จะเห็นนะถ้าใครไม่ดูก็ไม่เห็นแล้วก็42นะ
จ้ะของรับแทน
แล้วก็ โอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะค่ะอันแล้วเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อต่ายมานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม หวยสาวลับแลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้หลักสิบมาซิมล่างก่อน8กับ9เนาะ8กับ9ข้างล่างฟันที่7ตัวเดียว73 74บ่มักก็ซื้อค่ะตรงกันกับเดือนสกาว74หาซื้อบ่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ76ก็ไม่ชอบเลยนะเนี่ย นะคะ นี่เลขโทรเพิ่นผู้ใดสิสั่งยา แก้ปวดกระดูกแก้โรคเกาต์เนาะ จ้แดงสิสั่งมาอยู่ดอก สั่งมาให้ญาติลองกินเบิ่งดู ญาติเป็นหลายคนค่ะท่านผู้ชมเนาะ โรคเกาต์ จ้แดงก็ยังเป็นอยู่มื้อนี่เห็นบ่ <laughs> แต่ว่ามันหายแล้วไปตรวจแล้วว่าเกาต์นิดๆพอไปตรวจรอบรุ่นหายมันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ใหญ่กว่าเก่าค่ะเป็นมาได้10ปีแล้วเป็นโรคขยัน ไปซาวหญ้าปลูกหญ้าปลูกผักปลูกดอกไม้อยู่ไป ทำงานน่ะ ความขยันซื่อๆดอกที่จริงเขาใส่งานอันนึงเราไปเฮ็ดอันนึงเราอยากปลูกให้มันว่างหลาย ก็เลยได้เรื่องปวดเลยบัดนี้ปวดไข้ทายาหยังก็ทายาหม่องรีดแล้วก็รีดก็บ่ลงฮีดแล้วก็บ่ลง มันก็เป็นมา พักหลังมันก็กินพิษมันก็บวมมันก็บวมแต่ตอนนี้เป็น5 6 7ปีแล้วบ่เห็นมันขึ้นยังอยู่ส่ำเก่าค่ะไม่ปวดไม่อะไรมันก็คงจะหายสนิทแล้วเนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักได้ค่ะนางสาวลับแลเนาะยา เดี๋ยว จ้แดงสิสั่งเพิ่นอยู่ บ่แพงแหมเนาะ300กว่าบาท กินได้ตั้งเดือนนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะเลขเพิ่นเนาะ นี่นะคะ เอ้า ฝากแน่ ผู้ใดบอก โทรไปแล้วว่า จ้แดงเพิ่นสิลดราคาให้มั้ง คิดว่านี่ ถ้าซื้อ ถ้าเห็นในเพจ จ้แดงเพิ่นว่าเพิ่นสิลดให้มั้งนี่เนาะ <laughs> ลดบ่ลดก็ว่าลด ลดค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเนาะ เพิ่นก็ให้แนวทางมาถูกทุกงวด จ้แดงบ่ได้ตามเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นไปให้ช่องอื่นๆก็ได้เนาะ คอยติดตามโค้งสุดท้ายของเพิ่น เพิ่นสิให้ตัวใดมาประกบเนาะ เป็นเลขบนเนาะ เลขเพิ่นเองบ่ อันนี้คือเลขซองเพิ่นซื้อมาบ่ เลข โอ้ย เซียนเลขเนาะ เลขเพิ่นเฮ็ดเองก็เข้าทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ผู้ใดสั่งครีมก็ทักมาค่ะ ทักมา ลืมโฆษณาแต่ให้เพิ่น เจ้าของบ่โฆษณาเลยเนาะ ครีมส้มแล้วก็สบู่ ไอ้สบู่ส้ม ไว้หลีกไปโฆษณาก่อน นี่ค่ะ สบู่ชุดนี้ 1,300 บาท เก็บเงินปลายทาง สบู่ จ้แดงคนเดิมด้วยเนาะค่ะเนาะ ก้อนละ 350 โอ้ย 30 130 หนึ่งเด้อของ จ้แดงนี่นะ ชุดนี้จะ 1,300 ชุดนี้ก็ 1,300 นี้ ชุดนี้สบู่ลดฝ้านะ ของ จ้แดงก็ลดฝ้าคือกันนี่ ลดฝ้ากระหน้าหมองคล้ำ ใช้ดีมากๆ นี่ก็ใช้ดีนะคะ ใช้ดีคือกัน หน้านวลสวยละมุนละไม เอ้า เว้าแล้วก็ไปก่อนค่ะท่านผู้ชมสิเบื่อ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ